วันนี้เรามาทำอะไรคะ
วันนี้เราจะมาทำน้ำโอเลี้ยง พรุ่งนี้ทำโรงทานค่ะ
อ๋อ กี่ขวดคะนี่
150 ขวดค่ะ
โอเลี้ยงอย่างเดียวเหรอคะ
ใช่ งบไม่พอ
อ่ะ แกะเลย เดี๋ยวเรามาดูขวดกันนะคะ เอาคัตเตอร์มาตัด
นี่
ฝากับขวดแล้วค่ะ
มันแก้วละ 5 บาทนะพี่
อ๋อ
เราจะเริ่มทำน้ำโอเลี้ยงกันเลยนะคะ อันดับแรกเราต้องเทน้ำก่อนค่ะ เอาเกือบเต็มมั้ย นี่อ่ะ
พอแล้ว
ไม่ต้องเปิดเสียงก็ได้นี่พี่
ต้มน้ำให้เดือดก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราจะใช้วิธีการกรองหรือว่าเอาน้ำผงโอเลี้ยงเข้าไปในหม้อเลย
ผงโอเลี้ยงดีกว่าค่ะ มันจะได้เข้มข้น
โอเคค่ะ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่ผง ใช้ผงอะไรคะ
ใช้ผงนี้ค่ะ
ยี่ห้อ
มังกรบินค่ะ
ทำไมถึงใช้ผงมังกรบินล่ะคะ
มันเข้มข้นมากเลยค่ะทุกคน มันถูกด้วยนะคะ ประมาณ 30 กว่าบาท ไม่เกินนั้น
อ๋อ แล้วตัวนี้
อันนี้คือมังกรบินเหมือนกันค่ะ แต่มัน
เหลือ เหลือจากครั้งก่อน
ใช่ เราจะใส่หมดเลย
ให้เราจะใส่ลงไปเลยนะคะ โอ้
นี่ค่ะ
ทิ้งไว้กี่นาที หอมมากเลยค่ะ แค่เทลงไป เดี๋ยวเราก็จะค่อยเทน้ำออกแล้วก็กรองนะคะ กรองเอาน้ำข้นก่อน
นี่น้ำเข้มข้นมากค่ะทุกคน ถ้ามันสีไม่เข้มข้นขนาดนั้น ทุกคนสามารถเติมได้อีกนะคะ เราต้องคนค่ะ เผื่อมันจะไหม้ใต้กระทะ ก้น
ใต้หม้อ
ใช่
ตอนนี้เราปิดไฟแล้วนะคะ ปิดแก๊สแล้วทุกคนนะคะ ก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะคะ ให้มันเข้าที่เข้าทางก่อน
ต่อไปเราก็จะเตรียมกรองนะคะ เราเอาผ้าขาวบางมาไว้อย่างนี้แล้วค่อยเทนะคะ
มาลองก่อนนะคะ กรองเอาแต่น้ำนะคะ เตรียมไว้ก่อน เดี๋ยวจะเอามาเทแล้วนะ มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกรองนะ กระเด็นเบาๆ เสียงลมอาจจะเข้ามานะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าเปิดพัดลมอยู่ตรงนี้นะคะ อากาศร้อนมาก เต็มหรือยัง
ไม่รู้เลย
พี่ดูก่อน แป๊บนึงนะ อุ้ย หกเต็ม ยัง เหลืออีกครึ่ง ผ้ามันเช็ดพื้น ยังมันหยดนะ
มันต้อง
เดี๋ยว ไม่เป็นไร
มันต้องเทแบบ
เทเลย อ๋อ อย่างนั้นหรอก เดี๋ยวมาข้างหน้าอีก หมดแล้ว ดูเลยนะ นี่คือผ้าขาวบางที่เราจะกรองนะคะ ต่อไปเราก็จะมาใส่นะคะทุกคนค่ะ ให้น้ำร้อนร้อนอยู่นะคะ อย่าใส่ตอนเย็นนะ ให้ใส่ตอนร้อนๆค่ะ เราก็ใส่น้ำตาลไปเลยค่ะ 1 กิโล เราก็คนให้น้ำตาลมันละลาย เพราะว่าตอนนี้น้ำมันยังร้อนอยู่นะคะ จม คนเลย คนจนให้น้ำตาลละลายนะคะ
นี่ค่ะน้ำตาล
ยังไม่ละลายก็ต้องคนให้ละลายก่อน
ถ้าหม้อเดียวนี่กำลังจะพอดีมากเลย
เมื่อกี้ลองชิมดูแล้วนะคะ มันยังไม่ค่อยหวาน
ใช่ มันยังขมอยู่นิดนึง
เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ สักอีกครึ่งกิโลเนาะ
แค่นี้พอ ถ่ายก็ได้มั้ง <laughs> ไม่ต้องถ่ายนี่ก็ได้มั้ง
ถึงตวงใส่ขวดแล้วนะคะ เราก็จะใช้ที่ตวงที่เป็นหัวแหลมๆนะคะ ตวงใส่ขวดอย่างนี้เลย น้ำเริ่มเย็นแล้วนะคะ ก็เลยตวงใส่ขวดได้ค่ะ เดี๋ยวเราตวงให้ได้ที่เราซื้อมาก็จะได้ 100 ขวดนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปทำบุญโรงทานที่วัด
นี่ค่ะ
ให้ดูใกล้ๆค่ะ โอเค กำลังน่ารักกระทัดรัดเลยนะคะ
ประมาณนี้เนาะ
โอเค ประมาณนั้นแหละ
ทำทั้งหมด 150 ขวดค่ะ ถ้าไม่พอก็ค่อยไป
ทำเพิ่ม ใช่ ถ้าน้ำยังเหลือก็ค่อยไปซื้อขวดมาใส่เพิ่ม น่าจะไม่พออะ <laughs> ขวดน่าจะไม่พอ
นั่นแหละ
ได้สองขวดแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะกรอก ช่วยกันกรอกจะได้เสร็จไวๆเนาะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มเย็นแล้ว
ใช่ แล้วถ้าเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยมาดูว่าเราจะได้กี่ขวดกันนะคะ
โอเค
หรืออาจจะเหลือน้ำก็ได้นะคะ
โอ้ ลมแรงนะคะทุกคนค่ะ เพราะเปิดพัดลมนะ นะคะ ตอนนี้คือเรากรองสองขั้นนะคะ เอาตัวกรองผ้ารองข้างล่างแล้วก็อีกชั้นหนึ่งนะคะ ตัวนี้ทำตอนนี้คือทำรอบสองแล้วนะคะ ทำรอบสอง ว่ารอบแรกทำไปหมดแล้ว แล้วก็ขวดยังเหลืออยู่นะ เต็มแล้ว เราจะใช้ของตรามังกรบินนะ เหมือนเดิมนะคะ บิดลงไป ปิดเอาน้ำออกให้หมดนะคะ ตัวกรองนี้เราใช้แค่ครั้งเดียวรอบเดียวนะ แล้วเราก็เอาไปทิ้งเลย แล้วก็ใส่อันใหม่ทุกคนนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ตัวเม็ดของเขานะคะ เปิดออกมา นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ เดี๋ยวรอใส่น้ำตาลสักครู่ เพราะว่ามันยังร้อนอยู่ เราก็ใส่น้ำตาลไปเพื่อที่จะให้มันละลาย ตอนนี้เราจะใส่น้ำตาล 1 กิโลครึ่งต่อหม้อหนึ่งนะคะ ใกล้ละ ใส่น้ำตาลลงไป 1 กิโลครึ่งค่ะ ต่อหนึ่งหม้อที่เราทำนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้ แต่ยังเหลือ อันนี้เราก็จะเอามาแช่เย็นรอไว้วันพรุ่งนี้นะคะ